สวัสดีครับ FC ศน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยวพารู้ วันนี้นำเสนอไข่กระทะ
ใช่ครับ
สูตรพิเศษ ของน้องเตยนะครับ ร้านน้องเตยนี่กินกับ คุณประเสริฐนะครับ ตรงแยกก่อนถึงวงเวียน ชนบท นะครับ
แขวงทางหลวง
แขวงการทางชนบทนะครับ ทางที่จะไปศาลากลางก็ได้ไปวัดเกาะวังไสก็ได้ นะครับไอ้ตรงนี้ นะครับ แล้วนี่ สุดยอดเลยเช้าๆนะครับ สูตรพิเศษ นะครับเนี่ยมีผัก มี ของที่มีคุณภาพชั้นเลิศอย่างดี มีหมูหยองอ้าวนี่ผมก็ เพิ่งเห็นนี่แหละ น้องเตยดีไซน์ เยี่ยมเลย นักออกแบบโภชนาการ นะครับ นี่ครับ ใครอยากลองเชิญนะครับ บ้านน้องเตย นะครับ
เปิดช่วงไหนครับ เปิดช่วง
มาได้ครับช่วงเช้าก่อนถึงก่อน 10 โมงเช้านะครับ พอหลังจาก 10 โมงเช้านี่ของวายก็จะปิดร้านแล้ว มีทั้งผักมีทั้ง อาหาร
อินทรีย์
อินทรีย์นะครับนี่คุณประเสริฐนั่งจิบผู้ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยน้ำพักน้ำแรง คุณประเสริฐทักทาย FC ศน.สุรพงษ์หน่อย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ครับเนี่ยสภากาแฟของเรา FC ของเรานั่งกันอยู่เนี่ย นะครับ นะ
ไม่มีนะไอ้ผักสลัดไม่เห็นไอ้ผักโขม
ครับ แล้วนี่ คุณแป๊วก็เตรียมผักสลัดนะเห็นไหม
ซีเนี่ย
เนี่ย ครับ
ได้มาตรฐาน
สวัสดีครับ นี่ครับผักสลัดที่กินกับน้ำสลัด นะครับสดๆเป็นอินทรีย์ด้วยนะครับ ที่ปลูกด้วยระบบอินทรีย์นี่ ผักสลัดที่น่าอร่อยสดมาก นะครับนี่ฝีมือของคุณประเสริฐปลูก คุณแป๊วรดน้ำนะครับ แล้วนี่เช้านี้ผมก็ กิน กล้วยปิ้งฟักทองปิ้งนะครับ อร่อยนะครับ นี่คืออาหารเช้าของคนผู้สูงอายุ อย่างดีนี่ผักสลัดนี่นะ น้ำสลัดนี่ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ครับ